ภูมิออนทัวร์กลับมาอีกแล้วผมวันนี้เรามาอยู่ที่นครสวรรค์นะครับผมบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีรถแบบเด็ดๆนะครับชุดแต่งครบๆรถสวยจัดเดิมทั้งลำนะครับแล้วก็สีเต็มเปี๊ยดนะครับมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับโซนภาคเหนือวันนี้ส่งฟรีเลยเพราะเราตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับบอกได้เลยว่านะครับ FC ท่านไหนนะครับมีที่เที่ยวแบบสวยๆนะแนะนำเราได้เลยนะครับผมหรือมีรถสวยๆก็บอกกันได้นะครับวันนี้เจอเจ้า Ford Ranger ครับ เครื่อง 3,000 ตอนเดียวโฟวินนะครับปี 2011 นะ บอกเลยว่ารถสวยจัดๆเลยคันนี้นะครับแล้วก็ ออปชั่นนะครับเต็มระบบเลยนะครับคันนี้มาด้วยสี บรอนซ์เงินนะครับเขาเรียกบรอนซ์เทาสีเทาแล้วกันนะครับ เต็มทั้งคันนะครับสีสวยๆนะครับหน้าตาหล่อๆไม่ได้เชนแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าใหม่ๆไฟตัดหมอกมีให้ครับผมนี่ครับบอกเลยว่า รถคันนี้นะครับสวยจัดๆเลยครับเดี๋ยวเชิญชมรอบๆคันเลยครับ คันนี้นะครับผมก็จะได้เป็นตัว ยกสูงหรือตัวโฟวินนั่นเองนะครับผมนะครับมีซุ้มล้อขนาดใหญ่ให้นะครับแล้วก็ล้อก็เป็นล้อเดิมๆของ Ford นะครับขอบ 16 นิ้วนะรัดยางแม็กซีดนะครับบิ๊กฮานนะครับผมบอกเลยว่าดอกแน่นๆเต็มๆมันไปเลยครับ คันนี้นะครับสีสันสวยทั้งลำนะไม่มีรอยขีดข่วนนะเพราะเราเพิ่งทำสีมาใหม่เลยคันนี้นะครับแล้วก็นี่ทีเด็ดเลยครับ แถมฟรีครับ รั้วนะครับยี่ห้อเซิร์ฟนะบอกกันเลยว่าต้องมีหมื่นกลางๆนะครับรั้วตัวนี้นะแล้วก็เบิกใหม่ด้วยนะครับบอกกันเลยว่าสุดแน่นอนแล้วก็เป็นรั้วตรงรุ่นนะครับนี่ แน่ๆนะครับโอ้โหใครได้ไปคุ้มเลยครับแล้วก็แหนบหลังนะครับเราได้มีการเสริมแหนบนะครับ แหนบบรรทุก3แผ่นลงเล่มไม่เรียบร้อยนะครับผมนะ คันนี้คัสซีสวยมากครับนี่คัสซีสวยมากครับ คันนี้ครับไฟท้ายก็ใหม่กิฟเลยนะครับเป็นไฟท้ายทรงฮาโลเจนนะครับนี่แล้วก็กันชนท้ายก็ใหม่นะครับนี่ เปิดท้ายดูกันไปเลยนี่ครับ แม็กไลเนอร์ข้างในมีให้ครับ ขึ้นไหวไหมนะนี่ครับแล้วก็มีเหล็กคาดท้ายด้วยนะครับคันนี้ผมบอกว่าใครได้ไปนะ ใช้งานได้เลยนะครับนี่โอ้โหช่วงล่างแน่นปักนะครับดีมากๆครับ นี่ ไป ให้ชมใต้ท้องกันไปหน่อย มานะครับ คันนี้ครับใต้ท้องคัสซีสวยแน่นอนนะครับการันตีเลยนะครับเป๊ะครับผม ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเชิญชมภายในกันต่อเลยครับ โอ้คันนี้นะครับเลขไมล์แค่ 180,000 กว่ากิโลนะครับแอร์เย็นเกียร์นะครับแน่นปักทุกเกียร์นะครับระบบโฟวินใช้งานได้ปกติครับภายในสะอาดครับผม เบาะผ้านะครับจากโรงงานเดิมๆเลยนะครับ สวยจัดๆนะครับ ภายในถือว่าชมมันไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องต่อเลยครับ นี่ ใครได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ นี่ครับผม คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับผมนี่ บอกกันเลยว่าแรงประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยจัดๆครับนี่คานหน้าเดิมโรงงานครับผมแก้มซ้ายฝาไม่มีขยับครับฝากระโปรงเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับครับโลโก้ฟอร์ดยังอยู่เลยครับ บอกกันเลยว่าสวยครับคันนี้สวยแน่นอนครับผมขออนุญาตนะครับสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังเลยครับ เสียงเครื่องเพราะพริ้งพริ้งใจแน่นอนนะครับผมนี่ครับไม่มีเสียงเคกไม่มีอะไรเลยคันนี้แน่นๆตุ๊บๆเลยครับ เสียงแน่นแบบ 100% อย่างนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเสียงเครื่องแล้วมาฟังเสียงราคาเลยครับ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า Ford Ranger ตอนเดียว 4 วินปี 2011 นะครับ รถสวยๆสีเต็มนะครับแล้วแถมฟรีนะฮะผมคอกนะครับมูลค่าหมื่นกว่าบาทเลยนะครับบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่ภูมิรถสวยนะครับผมหรือว่านะครับ วันนี้นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาราคาพิเศษไปเลยนะครับ ใครมาปิดวันนี้นะครับเอาไปเลย 219,000 บาทย้ำ 219,000 บาทครับผม นครสวรรค์นะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับภาคเหนือนะส่งฟรีไปเลยนะครับผมไม่มีเก็บมัดจำนะครับรับเงินปลายทางครับผมสำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับหวานเจี๊ยบ